My ultimate's charged and ready. Adding an extra pair of eyes.
เอ้ยกูคนของกู
นายบึ้มมันได้ปะ
มันอยู่ไหนกัน
อยู่นั่นเห็นละ
เบิ่มแล้ว
I'm back. Logged off my drone. Someone destroyed my drone.
มีบางคนพังโดนกู
โอ้ได้
ฮะ
มีบางคนพังโดน กู
Evo shield here. Level 2.
เฮีย
สามารถ destroy my drone
เดชอยไปด้วย
Getting shot at.
อ๋อ
อ๋อ
Recharging my shields.
โอ้ยเฮียกูจะตาย
ไอ้ห่ามันมีจากไหนเนี่ย
Getting my eyes in the sky.
กูดูให้กูดูให้
ไอ้เฮียที่นี่ก็แตกไอ้ที่นี่ก็แตก
อ๋อ
ไอ้สไนก็แตก
Someone destroyed my drone.
ไอ้เฮียมันอ้อมมา
มันเจ็บมันเจ็บเจ็บเจ็บ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไปเอาไอ้เฮียนี่ก่อนก็ได้
เข้ามา
เออไอ้แมปมันไม่ขึ้นมุมซ้ายกูอีกแล้ววะทำไมวะ
Reloading. Killed one.
ไอ้เฮียโดนดวง
I downed one. Killed one. That's one step closer.
ออกมุมนี้แล้วเหรอ
น่าจะ
Hello, motherfucker.
เฮ้ย
Fixing up. Reloading. Full squad deleted.
Like you've done that before.
The all-seeing eye.
ก็แตก
เอาไอ้เฮีย
Backing out of my drone.
อ๋อ
I'm good to go.
ล็อกหนึ่ง
ไอ้เฮียมันจะเป็นอีกตีหนึ่งนะ
อยู่นี่อยู่ฝั่ง
Reloading.
ไอ้เชี่ยมาขวางทำไมเนี่ย
Reloading. Yeah. Put one down.
อันนี้โดนโลบ้าโลบ้า
Your heart's not beating.
โลบ้าหนีโลบ้าหนี
Have you tried turning it off and on again?
โลบ้า อยู่หลังรถโลบ้าอยู่หลังรถโลบ้าอยู่หลังรถเขาไม่ได้ไปไหนโลบ้าอยู่นี่เลย บ้าชาร์จ หมด แล้ว
All the squad has dropped. You're still in this.
มีคิวปะ มันน่าจะอยู่ข้างล่าง
Putting an eye in the sky.
อันนี้กูอยู่ในวงปะ
อยู่ทุกคนอยู่ในวง
นี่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 อยู่ นี่
Prepare yourself. We have an enemy.
บึ้มได้ปะ
เหลือสองคนว่ะ
Activating hardware reboot.
บึ้มเลยใช่ปะ
บึ้มแล้วบึ้มแล้ว
เอาเลยปะ
มาเข้าบ้านมาเข้าบ้าน
เดี๋ยวต้องชนะนะเว้ย
ไล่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 101ไล่ไล่101
อย่ากดดันเดี๋ยวนะ
ไล่ไล่101ดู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 
ไอ้เหี้ยกูระเบิดก่อนได้100
เดี๋ยววะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง นี่น็อก
เฮ้ยเชียร์ข้างในสองคน
Get back in. 45 seconds.
อีกหนึ่ง
สวย ตัวท้ายตัวท้าย ชุบยังไม่ชุบ
ในการก็แตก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 แล้วก็แตกแล้วเข้าเลยเข้าเลย
เออ
เย้ไอ้เหี้ยเกือบตายแล้ว
ที่สุด ใครโดดเนี่ย
กู ไอ้สัตว์
โอ้ยกูโดน skill ใส่อ่ะ กูโดนไอ้นี่ skill ใส่กูอ่ะมันชื่ออะไรวะ โอเลซันอ่ะ ที่ชื่อคานรีเมมเบอร์แล้วมึงยิงกันเองทำเพี้ยอะไรเนี่ย
อะไรทรายหายไปไหนวะโอ้ยสัตว์
ไอ้กายแม่ง
มันหนีว่ะ
skill ใส่กูไอ้เชียแม่งยิงไอ้กาย What the fuck
อะไรทรายตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
มาตายแล้ว
กูอยู่ที่ไหนเนี่ย มันป่าเมืองเถื่อน
<laughs>
เดือนจะไปเว้น
โอ้ย เขาเรียกว่าอะไร
น็อกหนึ่งในบ้าน
ฮะ
ไม่มีกอดทองอยู่ในบ้าน
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
ไอสัตว์
โหระเบิดเลยวะเนี่ย ชุบมาชุบ เออ
เหี้ยไอการมันมาแล้วอะตอนนี้
พวกกูจะไปกันหมดแล้ว
น็อกหนึ่ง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 
Delivering thermite. Arc star out.
ไอ้เหี้ยมันอยู่บนนี้ว่ะ
ก็แตกก็แตก
เผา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 
Time to bind you.
นี่ไหนวะ
Reloading.
น็อก
ล็อกปะ
เหลือตัวท้ายเหลือตัวท้าย อยู่บ้าน
Closed door there.
ไอ้เราต้องเข้าวงอ่ะลองเข้าวงนะ
เดี๋ยวเราเข้าวงก็ได้
กูอยากรู้ว่ามันจะมาทางไหน
น่าจะมาย่อๆเหลือคนเดียวเลยใช่ไหม
อืม
ออปติกคนเดียว
ถ้ามันไม่ชุบเพื่อนนะ
Superior positioning.
อยู่ไหน
Frag out.
One shot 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 เออแค่นั้นแหละ
กูมองไม่เห็นนะ
เออ quest ก็ผ่านด้วย
เคยกูไม่ได้ คิวสักตัวเลยเฮีย
Apex Champions.
เอาว่ะได้สองแชมป์ว่ะ